สวัสดีหนีเห่า สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกค่ะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ Home Story กับเราที่นี่ My Channel นะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวของวัดคู่บ้านคู่เมืองในจังหวัดเชียงราย มาฝากคุณคุณทั่วไทยและทั่วโลกค่ะ เริ่มต้นกันที่วัดพระแก้วนะคะ วัดพระแก้วพระอารามหลวงกลางเมืองเชียงราย วัดพระแก้วตั้งอยู่ถนนไตรรัตน์ ตำบลเวียง อำเภอเมืองเชียงรายค่ะ วัดพระแก้วเดิมชื่อวัดป่าเยียนะคะ ป่าเยียแปลว่าป่าไผ่ชนิดหนึ่ง ในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้พบพระแก้วมรกตเป็นครั้งแรกที่พระเจดีย์หลังพระอุโบสถในวัดพระแก้วแห่งนี้ค่ะ จึงได้เปลี่ยนชื่อจากวัดป่าเยียเป็นวัดพระแก้ว วัดพระแก้วได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ภายในวัดพระแก้วเชียงรายมีหอพระหยก เป็นอาคารทรงล้านนาโบราณ เป็นที่ประดิษฐานพระหยกเชียงรายค่ะ ซึ่งผนังภายในอาคารแสดงกิจกรรมตามตำนานพระแก้วมรกต รวมถึงภาพวัดการสร้างและพิธีอัญเชิญพระหยกเชียงรายสู่พระอาราม ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นอกจากนี้ยังมีพระอุโบสถ พระวิหารทรงเชียงแสน ฐานเตี้ย เชิงหลังคาลาดต่ำ สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ค่ะ ซึ่งได้รับพระราชทานวิสุงครามสีมา ในวันที่ หก เมษายน ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ภายในมีพระเจ้าล้านทองเป็นพระประธานในอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย เป็นพระพุทธรูปนายสกุลช่างศิลปาละที่ใหญ่และสวยงามที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้ภายในวัดพระแก้วยังมีพิพิธภัณฑ์หงหลวงแสงแก้ว ซึ่งเป็นอาคารทรงล้านนาประยุกต์ สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภายในเป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงพระพุทธรูปสำคัญ รวมทั้งศิลปะวัฒนธรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในรูปแบบที่ทันสมัยด้วยค่ะ วัดพระแก้วเปิดให้เข้าชมทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา บ่ได้ลืมนะคะ วัดพระแก้วเป็นวัดที่พบพระแก้วมรกตก่อนที่จะถูกอัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดพระแก้วกรุงเทพมหานคร วัดคู่บ้านคู่เมืองเชียงรายอีกหนึ่งวัดคือวัดพระสิงห์ค่ะ วัดพระสิงห์เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญนะคะ ตั้งอยู่ถนนท่าหลวง ตำบลเวียง เมืองเชียงรายค่ะ วัดพระสิงห์เคยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยนะคะ นั่นคือพระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์ ซึ่งปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกรุงเทพ วัดพระสิงห์ถูกสร้างในสมัยพระเจ้ามหาพรหม ซึ่งเป็นพระอนุชาของพญากือนา ราวปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปดค่ะ ภายในวัดพระสิงห์มีพระประธานในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปฏิมาศิลปะล้านนาไทย พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปางมารวิชัย สำริดปิดทอง พุทธลักษณะสง่างาม นอกจากนี้ภายในวัดพระสิงห์ยังมีพระอุโบสถ เป็นสถาปัตยกรรมล้านนาไทยเชียงแสน มีบานประตูซึ่งเป็นบานประตูหลวงทำจากไม้แกะสลัก จิตรกรรมสวยงามมากๆค่ะ นอกจากนี้ยังมีพระเจดีย์ศิลปะล้านนา มีพระพุทธบาทจำลอง รวมถึงซุ้มประตูโขง หอระฆัง และต้นศรีมหาโพธิ์จากพุทธคยาประเทศอินเดียปลูกในปีพศ สองพันห้าร้อยหก ค่ะ ต้นศรีมหาโพธิ์เป็นต้นไม้มงคลนะคะ เป็นต้นไม้ซึ่งพระโพธิสัตว์ลาดบัลลังก์ประทับในคืนก่อนตรัสรู้ เดิมเรียกต้นวสันตพฤกษ์ ได้ชื่อว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์เพราะเป็นต้นไม้ที่เป็นที่ตรัสรู้โพธิธรรมของพระโพธิสัตว์สิทธัตถะ ซึ่งต่อมาก็คือสมเด็จพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองค่ะ นอกจากนี้ภายในวัดพระสิงห์ยังมีต้นสาละจากลังกา ซึ่งถูกนำมาจากประเทศศรีลังกาปลูกในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง วัดพระสิงห์เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ วัดคู่บ้านคู่เมืองเชียงรายอีกวัดคือวัดกลางเวียงนะคะ วัดกลางเวียงเดิมชื่อวัดจันตโลก สร้างในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า วัดกลางเวียงของเชียงรายเป็นที่ตั้งของสะดือเวียงเชียงรายในมณฑปงดงาม วัดกลางเวียงตั้งอยู่ในกลางเมืองจังหวัดเชียงรายเลยนะคะ ที่ถนนอุตรกิจตำบลเวียงเมืองเชียงราย วัดจันทโลกสร้างโดยพญาขีทรเจ้าเมืองเชียงรายยุคพม่าครองล้านนาค่ะ ภายในวัดกลางเวียงมีปูชนียวัตถุ รวมถึงถาวรวัตถุที่สำคัญ คือพระวิหารที่วิจิตรงดงาม สร้างในปีพศสองพันห้าร้ ร้อยสามสิบสี่ เป็นสถาปัตยกรรมล้านนาประยุกต์นะคะ ภายในจะประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น ปางมารวิชัย ศิลปะสกุลไทยขิน หรือไทยเขิน รูปแบบศิลปะล้านนาลงลักษณ์ปิดทองทั้งองค์ นามว่าพระเจ้าเพชรมงคลมุนีค่ะ วัดกลางเวียงเปิดตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวันเลยนะคะ และอีกหนึ่งวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองเชียงรายในเขตอำเภอเมืองเชียงรายคือวัดดอยงำเมืองค่ะ วัดงำเมืองหรือวัดดอยงำเมือง เดิมชื่อวัดงามเมืองนะคะ วัดงามเมืองเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในจังหวัดเชียงราย เป็นวัดโบราณที่ไม่ปรากฏประวัติการสร้าง ตั้งอยู่บนดอยงามเมือง ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองเชียงรายค่ะ วัดงามเมืองเป็นที่ตั้งกู่ของพระยามังรายหรือสถูปบรรจุพระอัฐิของพญามังราย ปฐมกษัตริย์ของอาณาจักรล้านนานะคะ วัดงามเมืองหรือวัดพระธาตุดอยงำเมือง เป็นอีกหนึ่งวัดโบราณที่ตั้งอยู่กลางเมืองเชียงราย พอขึ้นไปบนวัดนะคะ คุณจะสามารถมองเห็นวิวของเมืองเชียงรายได้ทั้งหมดเลย เป็นอีกหนึ่งวัดคู่บ้านคู่เมืองเชียงราย วัดดอยงำเมืองค่ะ นอกจากนี้ยังมีวัดที่น่าสนใจในเขตอำเภอเมืองเชียงรายอีกมากมายนะคะ บางวัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อ อย่างวัดร่องขุ่น สรรสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ วัดห้วยปลากั้ง ณ ชุมชนห้วยปลากั้ง เป็นที่ประดิษฐานขององค์เจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย รวมถึงวัดร่องเสือเต้น วัดสีน้ำเงินที่ชุมชนร่องเสือเต้นในเมืองเชียงรายบ่ได้ลืมนะคะ มาแอวเชียงรายคุณสามารถที่จะนั่งเครื่องลงที่สนามบินนานาชาติแม่ฟ้าหลวงเชียงราย เช่ารถขับเดินทางไปได้ง่าย วัดทั้งหมดที่กล่าวมา วัดพระแก้ว วัดพระสิงห์ วัดดอยงำเมือง อยู่กลางเมือง รวมถึงวัดกลางเวียงด้วย เดินทางสัญจรไปมาง่ายๆ ใช้เวลาไม่มากค่ะ และคลิปหน้าเราจะพาคุณคุณเดินทางจริง กับเวลาจริง สถานที่จริงบนถนนเส้นทางจริงที่เราจะวิ่งตรงสู่วัดในเมืองเชียงราย เราจะได้รู้นะคะว่าเราใช้เวลาโดยประมาณทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดนี่คือเชียงราย ทั้งหมดคือวัดคู่บ้านคู่เมืองเชียงราย คือสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงราย คืออีกหนึ่งเรื่องราวบอกเล่าโดยเรา Home Story หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ขอสุมาอภัยแก่เราด้วยนะคะ ขอบคุณที่สดับรับชมเราจนจบคลิป กลับมาเจอกัน อี พี หน้ากับการเดินทางบนเส้นทางจริงจากสนามบินนานาชาติแม่ฟ้าหลวงสู่วัดคู่บ้านคู่เมืองเชียงรายในเมืองเชียงราย กับระยะเวลาที่จะเดินทางจริง บ่ได้ลืมนะคะ รอยยิ้มสร้างสุขได้และแหมอย่างหนึ่ง ความสุขเกิดขึ้นได้ในทุกระยะทาง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ